เมืองหลวงของอาณาจักรเย่ ภายในพระราชวัง น้อย สบายจังเลยนะจางฉงสบายจังเลยนะจีน กษัตริย์แห่งรัฐเย่หนิงหยวนเซียน นำมาประกอบใหม่ซะ ขอรับ เวลาต่อมา ฝ่าบาทโปรดพิจารณาดูขอรับ ไอ้เจ้ากบฏจีนช่างน่ารังเกียจเต่าตัวนี้ออกมาก่อกบฏแล้วสินะจางฉงไอ้คนไร้ความสามารถ คนมานี่สิพาจางฉงไปที่ปักกิ่งแล้วโยนเขาเข้าเรือนจำให้สุยไท่ซะ ให้โจลงมาให้นางกงอ้าวรวบรวมกองทัพเตรียมปราบกบฏซะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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 ข้าชักจะหิวแล้วสิไปเอาข้าวเหนียวไหมข้ากินสิ ขอรับ เวลาต่อมา เมื่อฝ่าบาทโกรธหรือหงุดหงิดอะไรเข้าเขามักจะหาอะไรกินแก้เบื่อที่เอามาคงจะไม่น้อยเกินไปใช่ไหม โอ้ฝ่าบาทกินได้หมดไม่เหลวไม่เลว จินมู่ฉงบุตรชายคุณนางซวนบูอยู่ในสถาบันใจกัวเป็นยังไงบ้าง เจ้าเด็กคนนั้นเป็นคนโง่ขอรับฝ่าบาท เขาไม่เคยออกจากบ้านเลยตั้งแต่ยังเด็กตอนนี้การเรียนคนเดียวในเมืองหลวงคงไม่ใช่เรื่องง่ายส่งข้าวเหนียวไปให้เขาจำไว้ว่ามันต้องร้อนและเติมเหล้าไปด้วยคงรู้นะ ฝ่าบาททรงมีความจำดีได้ยินมาว่านอกจากเหล้าขาวแล้วยังใส่หอมหมื่นดีแห้งด้วย อีกเรื่องเด็กคนนี้เป็นคนซื่อสัตย์อย่าปล่อยให้คนเหล่านั้นจากสถาบันเจ้ยกัวรังแกเขาไปทำอะไรสักอย่างซะ ฝ่าบาทช่างมีความเมตตายิ่ง ความโกรธของกษัตริย์ก็เหมือนกับสภาพอากาศที่อาจจะมีแดดจัดและมีหิมะตกช่างดุร้ายเหมือนเสือ ภายในคฤหาสน์ของคุณนางซวนบูความโศกเศร้าในคฤหาสน์ของคุณนางซวนบูได้สลายไปแม้ว่าลุงซวนบูจะไม่ได้อยู่ที่นี่แต่คุณหญิงก็ตัดสินใจชดเชยปีใหม่ สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ขอให้ขุนนางแห่งคฤหาสน์ซวนบูของเราเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปในปีใหม่ ฮ่าฮ่าฮ่าร่ำรวยเงินทอง เฮ้เจ้าได้รับอั่งเปาหรือยังเอาล่ะปีนี้ทุกคนมีอั่งเปาสามใบซองหนึ่งสำหรับท่านหญิงซองหนึ่งสำหรับคุณชาย และอีกหนึ่งซองสำหรับท่านขุนนาง ภายในลานเรือนมู่หลาน หิมะตก เอ้หิมะตกแล้วมาปั้นตุ๊กตาหิมะกัน หิมะนี้จะอยู่ได้ไม่นาน หิมะตกนอกหน้าต่างแต่ภายในบ้านกลับอบอุ่นเหมือนฤดูใบไม้ผลิเพราะในที่สุดมู่หลานก็จะทำตามสัญญาเธอจึงอยากจะตกแต่งห้องเจ้าสาวของเซินหลาง แม้ว่าข้าจะแอบดูหลายครั้งแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นมู่หลานที่สวยงามเช่นนี้เสน่ห์ของจิ้งจอกไม่ใช่เรื่องแปลกแต่เมื่อเทพธิดาที่บริสุทธิ์และเย็นชาอย่างมู่หลานมีเสน่ห์ขึ้นมันจึงดึงดูดผู้คนได้อย่างแท้จริง เอ๋ ท่านสามีข้ารอท่านอยู่นะมันเป็นเวลานานมากแล้ว ภรรยาข้าข้าไม่ต้องการให้หนักหน่วงเท่าไหร่นัก ตกลง อ่าท่านสามี ท่านสามี สามนาทีต่อมา เอ๊ะ ทำไมเร็วจัง ตอนแรกเหมือนหิมะจะตกหนัก หลังจากนั้นมันก็เบาลงแล้วล่ะ ภายในห้อง สามนาที แค่สามนาที ท่านสามีอย่าได้คิดมากไปเลยนะ ได้ยินมาว่าผู้ชายเป็นแบบนี้เป็นครั้งแรก สามนาทีก็สุดยอดแล้วล่ะ สิ่งสำคัญคือนี่ไม่ใช่ครั้งแรกสำหรับข้า ไม่นับครั้งนั้นที่ท่านหมดสติไปโดยสิ้นเชิงและไม่รู้อะไรเลย มันต้องมีบางอย่างผิดปกติกับร่างกายข้า มันต้องมีบางอย่างผิดปกติกับร่างกายข้าแน่นอน ไม่หรอก ท่านสามีของข้าแข็งแกร่งมาก คุณสามารถต่อสู้กับปีศาจสาวอย่างโชเหยาเอ๋อได้เป็นเวลาหลายชั่วโมง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าสามีของข้าท่านมีความสามารถเพียงใด อันนี้จ้าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ภรรยาคนนี้จะเป็นผู้หญิง และเธอต้องปลอบสามีด้วยประวัติการนอกใจของเขา ใช่แล้วโชเหยาเอ๋อมีพลังมาก เธอเป็นไทแรโนซอรัสหญิงยุคก่อนประวัติศาสตร์ ข้าสามารถสู้กับเธอได้ สามพัน รอบ ยิ่งไปกว่านั้นภรรยาที่รักของข้าอยู่ที่ไหน ข้าคงกังวลและตื่นเต้นเกินไป ผู้ชายก็แบบนี้แหละ ใครๆก็แบบนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  สามนาทีต่อมา ฮึหลอกคนอื่นได้แต่หลอกตัวเองไม่ได้